ใครกำลังมองหาที่ดินโฉนดที่อยู่ในเขตของอำเภอสวนผึ้งนะครับ วันนี้ผมพามาชมโครงการนี้เลย ชื่อโครงการไทคูนวิลล่าครับ และเป็นโครงการที่ติดกับเส้นถนนหลักด้วย แถมการเดินทางไปมาต่างๆเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับ ใกล้ทั้งโรงพยาบาล ใกล้ทั้งตลาด ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ใกล้ปั๊มน้ำมันด้วยนะครับ ถือว่าสาธารณูปการต่างๆเนี่ยครบครัน แถมเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับ ในโครงการนี้เป็นน้ำประปาภูมิภาคด้วย แล้วตัวถนนนะครับก็กว้างถึง 10 เมตร เป็นถนนคอนกรีตให้กับลูกค้านะครับ ที่ดินในโครงการของไทคูนเนี่ยครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ 179 ตารางวานะครับ แล้วก็สามารถผ่อนได้ด้วย แล้วก็จะมีแปลงที่สูงสุดเนี่ยก็คือ 358 ตารางวาครับ มีให้เลือกอยู่ 2 ไซส์นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่คนที่ชื่นชอบเลยว่าอยากได้ขนาดไซส์เล็กหรือว่าไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ในตัวโครงการเนี่ยเราเน้นทำเลครับ ในเรื่องของการเดินทางเนี่ยถือว่าสะดวกสบายแล้วนะครับ แล้วเรายังได้วิวภูเขาด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่มาอยู่ในโครงการนี้นะครับ ในโครงการเนี่ยเขามีการปรับถมเพิ่มให้ด้วยนะครับ เดิมทีก็ไม่ใช่ที่ต่ำนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นวิวสวย แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายของลูกค้าตอนที่มาปลูกสร้างบ้านตอนที่มาพัฒนาแปลงที่ดินครับ แปลงนี้ก็เลยมีระดับความสูงที่ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ครับแปลงเนี่ยสูงกว่าระดับน้ำทะเล100กว่าเมตรครับ น้ำไม่เคยท่วม ไม่เคยมีประวัติ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าสบายใจได้นะครับ แล้วขับรถมาจากกรุงเทพเนี่ยก็อยู่ราวประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าเท่านั้นนะครับ แปลงนี้ผมว่าจากขนส่งสายใต้ใหม่เนี่ยก็จะห่างจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่ประมาณ 140 กิโลเมตรนะครับผม แล้วก็ขับรถมาตามถนนเพชรเกษม ขับเลี้ยวเข้ามาเส้นทางที่ไปสวนผึ้งนะครับ เจออยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสวนผึ้งเลยนะครับ โครงการไทคูนในโครงการนี้นะครับสำหรับเนื้อที่แปลงเล็ก 179 ตารางวานะครับ ราคาขายเงินสดเนี่ยอยู่ที่ 850,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะผ่อนก็ได้เลยนะครับ ให้ผ่อน 1 ปีแบบไม่มีดอกเบี้ยนะครับ วางเงินดาวน์อยู่ที่ 50,000 บาทครับ แล้วก็ผ่อนเดือนละ 15,000 บาท 11 งวด งวดสุดท้ายงวดที่ 12 ก็ไปเทกันในส่วนที่เหลือ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะขอผ่อนสัก 3 ปีนะครับ ลองมาคุยกัน ถ้า 3 ปีเนี่ยอาจจะมีดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนแปลงที่ขยับไซส์ขึ้นมาก็จะเป็น 358 ตารางวาครับ โดยที่ ราคาเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ 1,590,000 บาท เพราะว่ามันจะมีแปลงที่อยู่โซนด้านในแล้วก็โซนด้านนอกนะครับ ราคาเริ่มต้น 1,590,000 บาท กับเนื้อที่ 358 ตารางวาเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อเป็นเงินสดก็ราคานี้เลย มีส่วนลดได้บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะซื้อผ่อนนะครับ ก็สามารถวางเงินดาวได้นะครับ ระยะ 1 ปีเนี่ยจะไม่มีดอกเบี้ย วางเงินดาว 50,000 บาท ผ่อนเดือนละ 15,000 บาท เช่นกันนะครับทั้งหมด 11 เดือน แต่งวดสุดท้ายงวดที่ 12 เนี่ยจะหนักหน่อยนะครับ เพราะว่าจะต้องเทเป็นก้อน แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะขอผ่อนระยะเวลาสัก 3 ปี อันนี้ก็คุยกันได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าจะมีดอกเบี้ยนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าสนใจที่ดินแปลงไหนลองเข้ามาคุยกันนะครับ แปลงนี้ถือว่าลดค่าใช้จ่ายของลูกค้าตอนที่มาพัฒนาได้เยอะทั้งปรับถมแล้วนะครับ ทั้งไฟฟ้ามีอยู่หน้าแปลง น้ำประปาภูมิภาคใสสะอาดอยู่หน้าแปลงที่ดินนะครับ แล้วก็ถนนคอนกรีตที่กว้างอีกตั้ง 10 เมตรนะครับ ล้อมรั้วคาวบอยให้เสร็จสรรพเรียบร้อยมีแนวเขตแนวรั้วที่ชัดเจนนะครับ อยากจะเข้าตลาดก็ 5 นาทีเท่านั้น สั่งเซเว่นอีเลฟเว่นให้มาส่งที่โครงการก็ยังได้เลยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้มากๆ ร้านค้าร้านขายอาหารอยู่ใกล้ที่ดินเยอะมากนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ยังไม่ได้มาดูแบบจริงจัง อาจจะผ่านมาแล้วแวะมาเที่ยวที่ Coro Field ก็ได้นะครับ อยู่ใกล้เราเนี่ย 5 นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็แวะเข้ามาชมแปลงที่ดินได้เลยนะครับ ส่วนคนที่สนใจก็สามารถติดต่อกับทีมงานทำเลดีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญและคุณเจตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้ครับ ส่วนวันนี้ผมณัฐชนนท์ทำเลดี ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ